เรื่องนี้เอาไปเลย10เต็ม10 fan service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  จัดฉากแบบนี้มาแบบบึ้งบังบึ้งบังจนแบบว่าโอ้โห อิ่มกันไป ก่อนอื่นเลยครับขอฝากช่องใหม่ด้วยนะฮะช่อง YouTube ของผมเอาไว้ไลฟ์สดคุยตัวอย่างหนังหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็นัดดูซีรีส์ดูหนังพร้อมๆกันครับช่องอคติหนังครับผมไปกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกท่านนะฮะและคลิปนี้ผมจะมารีวิวคุยสปอยหนังเรื่องนี้ครับ Top Gun: Maverick หรือว่า Top Gun ภาคที่2ครับผมก่อนจะไปรีวิวภาคนี้นะครับขอพูดคุยย้อนความกันนิดนึงนะสำหรับ Top Gun นะก็ภาคแรกเนี่ยต้องบอกว่า ฉายเมื่อปี 1986 นะครับ36 ปีที่แล้ว <laughs> นานชิบหายผมยังไม่เกิดเลยอะตอนนั้นน่ะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนังในตำนานอมตะเรื่องหนึ่งในยุค 80 นั่นเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาบอกกันว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดของทอมครูซพระเอกอมตะตลอดกาลของฮอลลีวูดในปัจจุบันนี่แหละครับก่อนจะไปดูภาค 2 เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยผมเพิ่งได้ดูทบทวนภาคแรกนะใน HBO Go เคยดูตอนเด็กไปทีนึงอะแต่ว่าจำอะไรไม่ได้ละมาดูรอบใหม่เนี่ยมันก็จะบอกว่ามันเป็นหนังที่แบบว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าจดจำจริงๆนะก่อนจะมีภาคที่ 2 ภาคนี้มาเนี่ยแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่านานขนาดนี้จะมีภาคต่อออกมาได้อะไรนะฮะเอาครับทีนี้มาถึงความรู้สึกส่วนตัวนะครับหลังจากดูภาคที่ 2 นี้มาเวอริกเนี่ยรู้สึกยังไงครับผม แม่งเอ้ยโคตรไฮโอ้แม่เจ้าส่วนตัวนะครับดูจบแล้วรู้สึก โอ้ชอบมากครับ <laughs> และนี่น่าจะเป็นหนังที่ชอบที่สุดตั้งแต่ดูมาในปีนี้ครับ 2022 เนี่ยยกนิ้วให้เลยครับ ปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มและต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าใครดูภาคแรกมานะแล้วก็ดูภาค 2 ต่อเนื่องกันไปเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะอินกับเนื้อเรื่องเนื้อหาอินกับตัวละครแล้วก็อินกับฉาก service ที่ทางผู้สร้างผู้กำกับยัดบทเข้ามาแบบรัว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 อะไรอย่างนี้นะซึ่งนั่นแหละมันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห ทำไมมันมีฉากนั้นฉากนี้แบบคล้ายคลึงกันเลยว่าอะไรอย่างนี้นะเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องดูภาค1มาก่อนก็ได้นะอย่างแบบคนเคยดูภาค1มานานแล้วอะไรเงี้ยมาดูภาคที่2เลยเนี่ยก็น่าจะแบบย้อนหวนความทรงจำให้ได้นึกถึงภาค1กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนตัวเลยบอกว่าภาพรวมเนี่ยผมว่าสุดนะเรื่องนี้นะในแนวหนังเนี่ยเป็นหนังที่แบบว่าเกี่ยวกับ ครูฝึกเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยแบบไล่ล่ากันแล้วก็แบบทำภารกิจนี่โอ้โหมันน่าจะมีดีกว่านี้ไหมไม่รู้อะแต่ผมไม่ได้ดูแบบนี้มานานแล้วผมสุดยอดมากเลยนะฮะเอ้ามาถึงส่วนต่างๆที่อยากจะชมกันต่อนะครับพูดเป็นข้อๆแล้วกันจะได้นึกภาพออกว่าชอบอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับก็คืองานเพลงครับผมจุดเด่นจริงๆเนี่ยในหนังปี 1986 เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น sound ประกอบแล้วก็เพลงประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งในภาค2เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย จะใช้เพลงประกอบได้แบบว่าให้มันดูแล้วมันคลาสสิกหรือว่ามีความแบบติดหูแล้วก็มีอะไรที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยมีอารมณ์ร่วมกับหนังเรื่องนี้ไหมนะเพราะว่าอย่างภาคแรกอ่ะเพลง Danger Zone อ่ะใช่ไหมโอ้โหเพลงเนี้ยอมตะเลยนะในยุค 80 มาตรฐานนี่มันสูงลิบลิ่วแบบว่าคิดไม่ออกเหมือนกันถ้าจะทำเพลงใหม่ซึ่งพอดูภาค 2 เนี่ย แม่งเอ้ยเปิดฉากแรกมาก็มีแล้วครับ Danger Zone โอ้ยทำเอาขนลุกเลยอ่ะแล้วก็มีฉากแบบว่าแบบพวกทีมงานมาเตรียมความพร้อมของเครื่องบินให้เครื่องบินเนี่ยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่งเหมือนภาคแรกเลยอ่ะมาถึงก็ขนลุกแล้วแหละฮะแล้วยังมีแบบว่า sound แบบว่าเด่นๆนะแตวดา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 วไปเรื่อยละ ใช่ไหมโอ้โห เหี้ยแล้วใครที่ชอบภาคแรกมากๆมาเจอแบบนี้สลบเลยแหละผมว่านะ
แต่รู้สึกเหมือนจะไม่มีเพลงหนึ่งนะเพลงที่ร้องโดยเบอร์ลินน่ะ Take My Breath Away อันนี้ก็แบบคลาสสิกมากเหมือนจะไม่มีเลยนะเพลงนี้เพราะมันเป็นเพลงธีมที่แบบว่าพระเอกกับนางเอกเจอกันในภาคแรกเนาะมันเปลี่ยนคู่กันแล้วก็เปลี่ยนเพลงไปเลย ถ้าใครนึกไม่ออกนะ นี่แหละนี่แหละ <laughs> ของ Maverick เนี่ยตอนจบ Soundtrack เนี่ยจะเป็นของ Lady Gaga นะเพลงใหม่ Hold My Hand นะ อันนี้อาจจะดูไม่อาจจะไม่เท่าภาคแรกแหละผมว่าเห็นไหมแต่งใหม่อาจจะแบบ drop มา
2ครับผมอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะมากจากภาคแรกชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของฉากแอคชั่นนะฮะฉากเครื่องบินรบตอนภาคแรกเนี่ยที่ผมดูเนี่ยผมเพิ่งดูใหม่ HBO Go เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบยุคเก่าแล้วก็ตามนะแต่ในยุคนั้นเนี่ยน่าจะว้าวกันแหละแต่พอมาดูยุคนี้ผมรู้สึกเลยว่ามุมกล้องหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดูแล้วรู้สึกว่ายังขัดใจอยู่มากนะด้วยความที่มันเป็นหนังเก่าแล้ว แต่พอมาดูในยุคนี้นะฮะภาค2เนี่ยมุมกล้องอะไรต่างๆหรือว่าฉากที่ทำให้เราเห็นแบบ เป็นภาพแบบเครื่องบินรบไล่ล่ากันทำภารกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหค่อนข้าง perfect อยู่เหมือนกันนะผมว่ามุมกล้องเนี่ยปรับปรุงมาได้ชัดเจนมากเลยแต่อาจจะทำให้แบบว่าคนดูเนี่ยที่ไม่ชอบแนวนี้อาจจะเมาหัวมึนหัวอยู่บ้างนะด้วยความที่ส่ายไปส่ายมาหรือว่ามี close up หรือแบบเขย่าหรือว่าแบบเวลาเลี้ยวก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไม่ได้มีมุมเดียวมันตัดไปหลายมุมเหลือเกินอะไรเงี้ยอาจจะมึนบ้างแต่ผมแม่งโคตรชอบเลยมุมกล้องให้เราเห็นแบบหลายอย่างมากเลยทั้งวิวทั้งเครื่องบินทั้งห้องคนขับอะไรอย่างเงี้ยนะสุดครับแล้วฉากแอคชั่นนี่มันก็แบบทำให้ลุ้นระทึก โอ้โหตื่นเต้นตามได้แบบดีมากๆเลยอะแต่ละฉากอะไรอย่างเงี้ยโอ้ลุ้นมากเลยนะ อย่างที่3ที่เด่นๆสุดๆเลยเนี่ยอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้อันนั้นเป็นเรื่องของเพลงอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของฉาก service อะ fan service อะโอ้เยอะมากนะครับ คือแบบมันเยอะจนแบบไอ้เหี้ยมันเยอะไปไหมอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเทียบกันฉากต่อฉากเนี่ยแทบจะมีหมดเลยนะผมจำได้ไม่หมดเหมือนกันแต่ถ้าให้มาพูดเนี่ยโอ้โหรู้สึกเลยว่ามันมีความใกล้เคียงกันหลายฉากมากเลยภาคแรกกับภาค2นะไม่ว่าจะเป็นพระเอกขับมอเตอร์ไซค์รถคันเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีเครื่องบินแบบขับอยู่ข้างๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในตัวอย่างนะฮะคลาสสิกมากเลยมีฉากเก่าๆที่แบบว่าทหารเรือเข้าไปในผับบาร์เพื่อไปเมากันอะไรอย่างเงี้ยมีฉากแบบว่าภาคที่แล้วเนี่ยเขาเล่นวอลเลย์บอลกันใช่ไหมเวลาว่างหลังจากฝึกอะภาคเนี้ยมาเล่น อเมริกันฟุตบอลหรือว่ารักบี้ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละที่ชายหาดโอ้โหมันก็แบบคล้ายๆกันนะปรับนิดปรับหน่อยแต่ก็แบบว่าคล้ายๆกันเลยอะไรเงี้ยมีฉากที่พระเอกเนี่ยขับเครื่องบินแล้วแบบฟูแบบไปเฉียดกับหอบังคับการอะไรเงี้ย แม่งแบบเอ้ยเหี้ยแม่ง service ไปไหนวะเนี่ยอะไรอย่างงี้นะยังไม่รวมไปถึงเทค ที่แบบว่าเอาตัวหนังสือสีขาวแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงเปิดตัวหรือว่า end credit ตอนท้ายที่แบบว่ามีฉากแบบ เอานักแสดงมาแนะนำว่าใครแสดงเป็นบทนี้บทนี้อะไรเหมือนภาคแรกเลยโอ้โห นี่เนี่ยสุดยอดมากเลยผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฝรั่งชอบอ่ะน่าจะเป็นหนังที่แบบว่ามีอะไร fan service ฉากเก่าๆของหนังภาคเก่าเยอะที่สุดเรื่องนึงเลยนะมั้งแล้วการเดินเรื่องล่ะเนื้อหาบทในภาคนี้ถือว่าเป็นยังไงส่วนตัวผมว่าเพลินนะ2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยดูเพลินมากนะเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ระดับฟอร์มใหญ่ที่ผมว่ามันก็เดินเรื่องได้แบบง่ายๆอ่ะไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรอ่ะแล้วมันดูเพลินอ่ะแต่แบบมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเฮ้ยมันมีแม่แรงแม่เหล็กดี โดยเฉพาะผมชอบในภาค2เนี่ยผมว่าภารกิจเนี่ยดีมากอ่ะอย่างตอนภาคแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าภาคแรกเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของพระเอกเนี่ยฝึกใช่ไหมเป็นนักบินที่เข้าโรงเรียนท็อปกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมยังรู้สึกว่าจะไปฝึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันบทมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะว่าเขาจะฝึกอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ในภาค2เนี่ยผมรู้เลยว่าเขาปรับปรุงมากเลยพระเอกสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยแล้วจะไปทำภารกิจเนี่ยจะให้นักบินเนี่ยขับเครื่องบินไประเบิดฐานสร้างยูเรเนียมอะไรของเขาอ่ะซึ่งเขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนให้คนดูเนี่ยอินตามได้ง่ายมากนะสำหรับภารกิจในภาค2เนี่ยนี่ชอบเลยบทเนี่ยดีนะฮะแอคชั่นก็มันก็เลยดีไปด้วยนะอย่างเรื่องประเด็นของ ลูกของกูสอะตัวละครที่เป็นเพื่อนสนิทของพระเอกในภาคแรกอะ ในภาคนี้ก็ใส่ออกมาได้แบบลงตัวมากเลยนะเขาเหมือนประมาณว่า พระเอกอะทอมครูซเมฟอะเหมือนแบบเป็นห่วงลูกกูสอะฉายาเรียกว่ารูสเตอร์แล้วกันอะประมาณว่าไม่อยากให้รูสเตอร์เนี่ยมาเป็นนักบินตามรอยพ่อเขาอะไรเงี้ยเพราะแม่เขาเนี่ยสั่งเสียไว้ก่อนตายไม่อยากให้มาสมัครเข้าโรงเรียนนายเรือแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็ไปเอาใบสมัครของรูสเตอร์ออกทำให้เขาเนี่ยเสียเวลาไปกว่า4 ปีกว่าจะได้มาสมัครเป็นนักบินอีกครั้งอะไรอ่ะตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ดีมากแล้วรูสเตอร์ก็แบบข้องใจกับพระเอกมาตลอดว่าเอ้ยเป็นคนขับทำไมทำให้พ่อเขาตายอะไรอย่างเงี้ยเป็นปมเป็นปมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนหลังก็แบบว่ามีแบบ คลี่คลายในใจกันได้คลายปมได้ดีมากนะแล้วมันก็มีฉากอีกหลายๆฉากนะที่รำลึกถึงกู๊ดเนาะในภาคเนี้ยซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็แบบยังโศกเศร้ากับการจากไปของกู๊ดอยู่เลยอ่ะผ่านไป30 ปีแล้วอ่ะโอ้โหยังเศร้าอยู่เลยเนาะแบบ มันก็ติดฝังใจจริงๆอ่ะเพื่อนรักตายนะในภาคแรกเนาะแล้วก็มีประเด็นของคนรักของพระเอกนะอันนี้พูดถึงหน่อยนะครับถ้าจะให้ผมบ่นตรงไหนนะอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะเป็นจุดอ่อนของท็อปกันภาคที่2มากที่สุดในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักเนี่ยภาคแรกเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นเรื่องความรักเนี่ยเด่นกว่าเรื่องการเป็นนักบินอีกนะผมว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะนักแสดงอย่างเคลลี่แม็กกิลลิสนะฮะแสดงเป็นนางเอกใช่ไหมในบทบาทของชาลีโอ้โหตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่านางเอกคนนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับในท็อปกันถ้าใครดูเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า สวยมากในยุคนั้นน่ะผมว่านะแต่พอภาคนี้เขาไม่ได้กลับมานะครับแล้วเปลี่ยนนางเอกได้เจนนิเฟอร์คอนเนลลี่นะครับมารับบทเป็นเพนนี่นะคนรักใหม่ของเมฟของเรานะพระเอกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะดู drop ลงไปจากภาคแรกนะในเรื่องของความรักก็อย่างว่านะมันผ่านมา30กว่าปีแล้วเวลาในหนังก็ผ่านไปกว่า30ปีแล้วพระเอกของภาคหนึ่งกับนางเอกภาคหนึ่งก็ไม่ได้คู่กันนะแต่เขาก็ไม่ได้เล่าเลยนะว่า เป็นความสัมพันธ์อะไรยังไงนะก็คงจะแบบเนาะเลิกลากันไปนะจริงๆความสัมพันธ์ของภาคแรกอ่ะแม้จะหวานกันนะแต่ก็ดูเหมือนไม่ได้คบกันสักเท่าไหร่นะเหมือนอารมณ์ one night stand อะไรอย่างนั้นอ่ะแบบอย่างนางเอกย้ายที่ทำงานนะพระเอกก็แบบไม่ค่อยอะไรมากนางเอกก็ไม่อะไรกับพระเอกด้วยนะมาโผล่ตอนจบเฉยๆนะภาคแรกอ่ะไม่ได้คบกันต่อตั้งแต่ตอนนั้นละมั้งแล้วดูท่าพระเอกเนี่ยแกน่าจะเจ้าชู้ด้วยแหละในบทเนี่ยเห็นบอกว่าทิ้งเพนนี่ นางเอกภาคที่2ไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันตรงเนี้ยอาจจะ drop ลงมานะในเรื่องความหวานความแบบโรแมนติกอะไรเงี้ยซึ่งในภาค2มีอยู่ไหมมีแต่แบบไม่เท่าภาคแรกครับตรงนี้นะฮะเสียดายตอนแรกคิดว่าจะแบบแอบมีบอกบทของนางเอกภาคแรกบ้างว่าไปไหนหรืออะไรยังไงนะคิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่ไม่มีการกล่าวถึงเลยครับแต่เจนนิเฟอร์คอนเนลลี่เนี่ยก็เป็นนางเอกตัวท็อปอีกคนหนึ่งในยุค 90 อะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันซึ่งดูวัยดูอะไรเนี่ยยังพอใกล้เคียงกับทอมครูซนะถ้าเอานางเอกภาคแรกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหแก่ลงไปเยอะเหมือนกันน่ะคือทอมครูซเนี่ยเขาไม่ไปตามวัยเลยเขายังแบบสดกว่าคนแบบวัยเดียวกันอะไรเงี้ยดูอย่างเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือนักแสดงในภาคแรกที่โผล่มาอีกคนนึงนะฮะก็คือวอลคิลเมอร์นะครับภาคแรกจำกันได้ป่ะเขารับบทเป็นไอซ์แมนนะครับเป็นคู่แข่งอะทำคะแนนแข่งกับพระเอกมาเวริกอะ แย่งอันดับกันว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นน่ะโอ้ยตัวแสบเลยนะฮะจนตอนหลังก็มาดีกันมาแบบเป็นเพื่อนรักกันอะไรอย่างเงี้ยในภาคนี้มีบทด้วยนะอันนี้ก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เห็นไหมดูอย่างวาลคิลเมอร์ดิอายุ 62 นะครับห่างกับทอมครูซแค่ 3 ปีแต่ความแก่เนี่ยแก่กว่าทอมครูซเยอะเลยดังนั้นเนี่ยบทก็เลยอาจจะยังไม่เยอะนะแต่แบบแล้วแบบเสียใจด้วยบทของเขาในภาคนี้มาแล้วแบบเป็นมะเร็งใช่ไหมโอ้แล้วตายด้วยนะทอมครูซพระเอกเศร้าเลยมาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นการอิงเรื่องราวในชีวิตจริงเขาด้วยที่เป็นมะเร็งคอแบบเนี้ยนะ เอาชีวิตจริงมาเล่าเลยอ่ะคุยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเศร้าเนาะ อ่ะพูดถึงนักแสดงกันต่อนะครับนักแสดงในภาคนี้ผมว่าก็เด่นทุกคนนะไมค์เทเลอร์ใช่ไหมแสดงเป็นรูสเตอร์เกนพาเวลแสดงเป็นแฮงแมนไอตัวเนี้ยเด่นนะอารมณ์เหมือนไอซ์แมนภาคแรกเลยตัวเนี้ยและที่ผมชอบเลยคือโมนิก้าบาบาโรนะครับเป็นนักบินหญิงครับเพียงคนเดียวในกลุ่มที่ถูกเรียกตัวมาให้ทำภารกิจใหญ่ครั้งเนี้ยเอ้ยมีนักบินหญิงด้วยที่ทำให้แบบว่าอารมณ์แบบ แตกต่างออกมาพอสมควรและแบบสวยด้วยอะไรเงี้ยก็โอเคนะน่าจะเป็นนายพลป่ะจอห์นแฮมนะฮะมาแสดงเป็นโบบิมสันหรือว่าฉายาไซโคลนนะอย่างชอบเลยโอ้เจ๋งแต่แบบที่แบบว่าเฮ้ยมาแค่นี้เหรอก็คือเอ็ดแฮร์ริสมาเป็นพลเรือตรีในช่วงแรกที่เขาจะปลดระวางหน่วยของพระเอกอะแล้วบอกว่าในอนาคตเนี่ยเครื่องบินเนี่ยจะไม่มีหรอกคนขับอะเดี๋ยวจะเป็นแบบพวกระบบ AI ขับแล้วอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะฮะมาแป๊บเดียว <laughs> เจนนิเฟอร์โคเนลลี่ยังสวยอยู่เลยเนาะก็ล่าสุดที่คุ้นๆนางแสดงใน Snowpiercer ไงเป็นเมรานีในซีรีส์ Netflix นะฮะแล้วก็พูดถึงทอมครูซหน่อย ทอมครูซโอ้โหนี่ก็เป็นแม่เหล็กแม่แรงตัวดึงดูดของหนังเรื่องนี้เลยแหละครับคือถ้าสมมุตินะภาคนี้ไม่มีทอมครูซแล้วเป็นคนอื่นน่ะ มันจะไม่ใช่ Top Gun เลยเนาะ มันจะไม่ใช่เลยล่ะแต่พอทอมครูซกลับมาแสดงแม่งเอ้ยลองไปเทียบกับภาคแรกดิภาคแรกเนี่ยยังหนุ่มยังหล่อภาคเนี้ยแก่แล้วแต่ก็ยังหล่ออ่ะโอ้โหสุดจริงครับและบทของแกเนี่ยเก๋าเนาะมันมีแบบว่าตอนเป็นครูฝึกอ่ะพวกเด็กๆเนี่ยแม่งลูกคมเว้ยแบบว่าอวดเก่งอวดเก๋าอะไรเงี้ยแล้วแบบพระเอกไปฝึกด้วยพระเอกโชว์ skill ครับบินแบบซ้อมกันอ่ะแล้วแบบไล่ยิงกันอ่ะโหพระเอกเนี่ยไล่เก็บนักบินที่แบบว่าต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยเป็นลำดับต้นๆของประเทศอะฮะเขาว่างั้นอ่ะ เจอพระเอกของเราเก๋ากว่าสุดจัดแล้วตอนหลังเนี่ยก็เดาได้เหมือนกันนะสำหรับผมเดาว่าแม่งเดี๋ยวพระเอกก็ต้องได้ไปทำภารกิจด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกทำเป็นให้แบบว่าไม่ได้ไปเป็นครูฝึกอะไรอย่างงี้นะก็ได้ไปอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ดูตัวอย่างนะแต่ผมดูไปผมรู้เลยว่าพระเอกแม่งต้องไปด้วยแล้วแบบแล้วตอนหลังแบบมีบทที่แบบว่าไคลแม็กซ์นี่คือแบบสุดมากเลยเนาะตอนที่ไปเอา F-14 แล้วหนีพวกข้าศึกเป็นเครื่องบินยุค5อะไรอ่ะที่แบบไฮเทคอ่ะแล้วแบบต้อง <laughs> ใช้ F-14 หนีกับรูสเตอร์โอ้โหโคตรสุดเลยโคตรลุ้นเลยอ่ะแล้วรูสเตอร์ต้องทำหน้าที่เหมือนกู๊ดพ่อของเขาอ่ะเป็นผู้ช่วยนักบินนะอยู่ด้านหลังอ่ะ แม่งแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ เหี้ยแม่งดีไปหมดเลยว่ะเรื่องเนี้ยพูดถึงสปอยฉากที่แบบว่าผมเนี่ยแอบจะเกือบร้องไห้แล้วเหมือนกันผมคิดว่าพระเอกจะตายเว้ยตอนที่พระเอกโดนยิงร่วงอ่ะ ตอนแรกคิดว่าพระเอกตายแน่เลยแบบว่าเหมือนประมาณว่า ช่วยรูสเตอร์ไม่ให้ตายเหมือนพ่อเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบไปลงในถิ่นข้าศึกแล้วแบบพวกนายพลสั่งว่าอย่าให้ใครกลับไปช่วยให้ทิ้งไว้เลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้ใครตายเพิ่มอะไรเงี้ยแต่แม่งรูสเตอร์ขัดคำสั่งเนาะแล้วก็กลับไปช่วยพระเอกโอ้โหตรงนี้นี่แม่งซึ้งมากเลยเนาะ แล้วแบบถ้าตายคู่นี้ฮาเลยนะทั้งคู่นี่ช่วยกันหนีเนี่ยตรงนี้แม่งสนุกสนานมากแล้วที่แบบว่าตอนหลังอ่ะทั้งคู่อ่ะขับเครื่องบิน F-14 กำลังจะกลับเรือรบใช่ไหมเรือใหญ่ที่แบบว่าไว้จอดเครื่องบินอะไรแบบคือแบบมันมีเหลือแบบข้าศึกตามมาแล้วแบบว่าปืนก็หมดอะไรก็หมดบินขึ้นไป คือคิดว่าตายแน่แล้วไอ้นั่นมันล็อกเป้าแล้วจะยิงจรวดใส่แล้วที่ไหนได้มีแฮงแมนออกมาช่วยเอ้ยตรงนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเกือบแล้วมึงตอนแรกเนี่ยแฮงแมนไม่ได้โดนพระเอกเรียกตัว ไปเพื่อแบบปฏิบัติการด้วยนะให้เป็นแค่ตัวสำรองอันนี้ก็เป็นอะไรที่บทแปลกเหมือนกันนะส่วนตัวเนี่ยบทของแฮงแมนเนี่ยมันคือไอซ์แมนในภาค2ชัดๆเลยมันจะต้องโดนเลือกไปทำภารกิจใหญ่แบบนี้ดิแต่ไม่โดนเลือกเว้ยก็ยังแบบว่าสงสัยอยู่เหมือนกันเอ้ยอยู่ที่ฐานรอ standby อะไรอย่างเงี้ยตอนหลังอ๋อโผล่มาช่วยแล้วยิงข้าศึกระเบิดเหมือนเป็นแบบพระเอกปิดท้ายอะไรอย่างงี้นะบทเกือบไม่มีแล้วมึงตอนหลังไคลแม็กซ์นี้ก็เหมือน Mission Impossible ไกลๆเหมือนกันนะความเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับ สุดท้ายภาคนี้จบแบบ happy นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีภาค3ไหมนะแต่คงน่าจะแบบทำยากแล้วเหมือนกันดูจากภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแบบ ไม่ได้อิงว่าศัตรูที่เขาไปจัดการเนี่ยคือใครเหมือนกันนะแบบทำยูเรเนียมอะไรประเทศไหนอะไรอะ ไม่ได้บอกเนาะเหมือนบอกแค่เป็นศัตรูอะรัสเซียหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะอันนี้นะไม่บอกตรงๆนะครับสำหรับหนังนะตั้งแต่ภาคแรกแล้ว ภาคแรกก็ อะไรมิกอะไรอะไม่รู้ว่าเป็นของประเทศอะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวเรื่องนี้คุยสปอยมั่วเลยยำแบบมั่วนะถ้าคนไม่ได้ดูมาแล้วมาฟังผมอาจจะดูไม่รู้เรื่องแต่ถ้าดูมาแล้วมาฟังรีวิวเนี่ยก็จะพอรู้เรื่องบ้างนะ ความชอบผมอะให้ไปเลยอะ10 เต็ม 10ครับเรื่องเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะหักคะแนนอะไรอะด้วยความที่แบบว่ามันก็น่าจะสุดในแนวหนังเครื่องบินรบแล้วนะเนี่ยเรื่องนี้นะมีเรื่องดีกว่านี้ไหมเนี่ยถ้ามีเรื่องดีกว่านี้แนะนำผมหน่อยนะแล้วกระแสวิจารณ์เมืองนอกก็ต้องบอกว่าชอบมากๆกันด้วยแหมไม่แปลกเลยอะผมก็ชอบตามนะโอเคครับผมถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับรีวิวเมื่อไหร่ก็เข้ามาคุยกันนะดูหนังเมื่อไหร่ก็เข้ามาคุยกันครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับวันนี้บ๊ายบาย